สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาแก้ไขน้ำรั่วพื้นห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะ มันทะลุไปข้างล่าง อันนี้เป็นห้องแถว มันทะลุไปห้องข้างล่างที่มีคนเช่าอยู่ อันนี้ก็มีคนเช่าอยู่นะข้างบนเนี่ย ลองเปิดน้ำดูก่อน ตอนนี้สันนิษฐานคือช่องนี้ สองช่อง น้ำมันลงได้ เปิดน้ำไปเยอะ ทีนี้เราจะลงไปดูข้างล่างว่ามันมีน้ำลงไปไหมเนี่ย มันเป็นช่องเลย เพราะไม่ยาแนวเลย สองช่อง ไม่มีปูนยาแนวเลย ไปดูข้างล่างกัน นี่ท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม
ท่านผู้ชม น้ำรั่ว
เนี่ยท่านผู้ชมข้างล่างเห็นไหม มันสีมันร่อนหมดเลย แล้วก็จะปะข้างบน ข้างล่างเราไม่ต้องทำอะไร เราก็แกะฝ้าดูเฉยๆ แล้วก็คนเช่าเขาก็เก็บของออกหมดเลย เขาว่าจะย้ายแล้ว เพราะว่าน้ำมันหยดใส่ วันนี้ก็จะมาดูการแก้ไขนะ แก้ไม่ยาก ง่ายนิดเดียว ตอนนี้ช่างบุญส่งปักกิ่งกำลังสกัดแซะแงะออกอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เราปาดเป็นร่อง
แงะอย่างเมามันเลย
<laughs> เนี่ยเราปาดเป็นร่องนะ เพื่อเราจะยัดปูนขาวเข้าไป ปูนยาแนวเข้าไปลึกๆ ของเดิมมันไม่มีเลย
แล้วก็ยังไงว่าล่างในด้วยการเชิญนั่น บอบอบอ
เราใช้หินเจียปาดก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไขควงแบนค้อนสกัดออก กระเบื้องมันก็มีแตกบ้างบางอันครับ เพราะว่ามันก็แตกของเดิมอยู่แล้ว มันเก่ามากเลย เราเน้นไม่ให้มันรั่วลงข้างล่างก็พอแล้ว เรากับความสวยงามเวลาเราปะ อันนี้เวลาเราปะไปมันก็จะสวยงามแล้วครับ สีขาวเหมือนกัน มันก็จะดูกลมกลืนกันนะครับท่านผู้ชม พอเราเซาะร่องเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นร่องร่องลึกๆแบบนี้
ช่างบุญส่งทำการเซาะร่องไปเรียบร้อยเลย
ดำเนินงานโดยช่างบุญส่งปักกิ่งนะครับ
เซาะร่อง
ทีนี้เราก็จะใช้ปูนยาแนวด้วยปูนขาวยัดเข้าไปตามร่องนะ เราจะทิ้งระยะเวลาห่าง 8 ชั่วโมง ให้ปูนขาวมันแห้ง เราจึงจะให้มีการใช้น้ำในห้องน้ำห้องนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เป็นร่องแบบนี้เราก็ยัดเข้าไป นี่นะครับท่านผู้ชมมันเป็นร่องลึกอย่างนี้นะเรายัดเข้าไปเลย เนี่ย ค่อยๆทำใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆงานห้องน้ำเป็นงานที่ เรื่องเยอะจุกจิกมาก เราค่อยๆทำ อย่าใจร้อนนะทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นี่นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันจะปูนขาวมันจะ หน้ากว้างหน่อยไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเน้นไม่ให้มันรั่ว ลงข้างล่างเพราะว่าต่างคนก็ต่างมาเช่าเขาไม่รู้จักกันอ่ะมันก็จะ น้ำหลุดไปข้างล่างมันก็ดูไม่ดีเสื้อผ้าข้างล่างเขาเปียกหมด เนี่ย ถนนยังไม่ปาดเลยให้มันสวยสวยแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม ก็6 ถึง 8 ชั่วโมงนะ ท่านผู้ชมถึงจะเปิดน้ำใช้ได้ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว พื้นแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เนี่ย อัดปูนขาวเข้าไปยาเหนียวเข้าไปเต็มที่เลย แน่นทุกหน้าเลย ไม่มีรั่วเลยทีนี้ ก็สำหรับบ้านใครนะ ที่จะมีปัญหาเจอแบบหาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ แนะนำทำแบบนี้แหละ ไอ้ร่องกระเบื้องพวกนี้มันยังไม่ลึก มันไม่ลึกพอที่เรายัดปูนขาวได้เลยไม่ต้องยัด เอาตัวที่มันยัดได้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย ทั้งแถบเลย ก็สำเร็จเสร็จงานครับข้างบนก็ใส่นะเนี่ยข้างบนที่กระเบื้องมันร่อนเห็นไหมเนี่ย เราก็ใส่เข้าไป เนี่ย เป็นตัวยูเลย เห็นไหม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะอีกที ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับการแก้ไขพื้นห้องน้ำรั่วทะลุข้างล่างนะ อันตรายมากรุ่นแบบเนี้ย บางทีเราไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง อย่างเช่น โคมไฟหลอดไฟโต๊ะกับข้าวพัดลมตู้เย็นทีวีเตียงนอน มันเป็นได้ทุกอย่าง ถ้าน้ำหยดลงไปก็เกิดความเสียหายแล้วก็ แก้ไขเองลำบาก เราต้องจ้างช่างหาช่างที่เราไว้ใจได้นะ ที่เข้ามาแก้ไขในงานบ้านเรา ก็ขอแนะนำทีมงานช่างเล็กครับ เป็นทีมงานน้อยๆ แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ แก้ไขท่อน้ำรั่ว ปั๊มน้ำไม่ทำงาน ปั๊มน้ำติดๆ ดับๆ ท่อน้ำรั่วใต้พื้นบ้าน ใต้พื้นปูน ท่อน้ำรั่วบนฝ้า ท่อน้ำทิ้งรั่ว ท่อส้วมตัน ท่อน้ำทิ้งตัน สารพัดท่อครับ เราทำได้ทุกอย่าง ขอให้ท่านติดต่อมาหาเรา ยินดีบริการถึงที่ แล้วก็ระยะทางไกลๆ นั้นไม่มีปัญหา เราคุยกันก่อน เรื่องราคาเราคุยกันก่อน ถูกใจทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ เราถึงลงมือทำ แต่ถ้าเราตกลงกันไม่ได้ว่าแพงไป แล้วก็ยินดีให้ท่านผู้ชมนั้นหาทีมงานเจ้าอื่นมาทำแทนเรา หรือว่ามาเสนอราคาแข่งกับเรา ถ้าเขาถูกกว่าเราก็ให้เขาไป เราก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดต่อมาทางเพจและ Facebook แล้วก็ทาง YouTube เยอะมาก เราติดต่อตามไม่ทัน แล้วก็ท่านใดที่เราตกหล่นไปก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าตามคิวนะครับ คิวมันยาวมาก ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้เราจะมาเช็คสายไฟนะ สายไฟมันจะมีสามสาย มันมีสายดินด้วย เห็นไหม ทุกวันนี้มันจะเป็นสายรุ่นใหม่ๆ แบบนี้มาหมดตลอดเลย อันนี้ปลั๊กก็จะมีสามรู อันนี้เราคือเราหมุนออก มันหมุนออกได้นะตรงเนี้ย เป็นสามเงี่ยง มันจะมีดินในตัว แต่ทีเนี้ย บางทีบางเวลาเราไม่ต้องการใช้ดินอ่ะ เพราะว่าปลั๊กที่เรามันมีอยู่ในบ้านมันจะเป็นสองรู เราเป็นปลั๊กสามเงี่ยงมันเข้าไม่ได้ เนี่ย แล้วทีนี้ช่างเล็กก็เลยถอดเงี่ยงมันออก ให้มันเหลือสองอัน แต่ทีเนี้ยมันมีสามเส้น ถ้าคนรู้แล้วก็แล้วไป ถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่รู้ว่าเส้นไหนบ้างที่เราไม่ใช้ เส้นไหนบ้างที่เราใช้ มันมีสามเส้น เราก็จะมาวัดดู ก็ใช้แอมป์วัดก็ได้ หรือว่าไขควงวัดไฟรุ่นใหม่มันจะเป็นไฟเตือน เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม อันนี้มีสามสายนะ แล้วก็เอามือเราไปแตะตรงเนี้ยอันหนึ่ง แล้วก็เอาไขควงตัวเนี้ยลองมาไล่แตะ อันเนี้ยไม่มีไฟขึ้น ถ้าเกิดมันมีเป็นสายด้วยกันมันจะมีไฟขึ้นแบบนี้ ไฟโชว์แบบนี้ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ไม่ขึ้น สีขาว สีขาวไม่ขึ้น สีดำ สีดำขึ้น เห็นไหม แสดงว่าตัวนี้เป็นสายปลั๊ก ตัวนี้ ทีนี้เราจะมาเช็คอีกสายหนึ่ง ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้ แล้วเวลาเราจับเราจะมาโดนตัวนี้นะ ให้โดนเฉพาะปลั๊กตัวนี้ แล้วก็มาสายสีเขียวไม่ใช่ สายสีดำไม่ใช่ สายสีขาวก็แสดงว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า สายสีขาวกับสีดำใช่ สีดำไม่ใช่ แล้วก็ตัดทิ้ง หรือพันเทปไว้แบบนี้ ทีนี้ก็จะเอาตัวนี้มาต่อเข้าปลั๊กใช้ แล้วก็เสียบปกติทั่วไปใช้งานทั่วไปแค่นี้เอง ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ วัดสายไฟหรือว่า เรามาตรวจสอบดูสายไฟ3เฟส3สายว่าอันไหนมันใช้ไม่ใช้ปลั๊กสายดิน หรือไม่สายดิน เราก็จะรู้แบบนี้เองครับด้วยไขควงตัวนี้ ไขควงรุ่นใหม่มันจะมีไฟเตือนอย่างเงี้ย เราสามารถเช็คไฟสายไฟขาดสายไฟรั่วเราเช็คได้หมดเลยเนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จ5 ชั่วโมง ทำแต่เมื่อเช้าเนี่ย เปิดน้ำใส่เลย นะ ลองน้ำเลย แล้วเราจะไปดูข้างล่างกัน เราจะลงดูข้างล่างกัน